เจริญพรปีใหม่ 2567 ปีใหม่แล้วนะโยม ขอบคุณตัวเองสิโยม ขอบคุณตัวเอง ที่ลากสังขารตัวเอง ข้ามปีมาจนพ้น ขึ้นปีใหม่แล้วนะโยม ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกเสียงนินทา ขอบคุณทุกการใส่ร้าย ขอบคุณทุกการบูลลี่ ขอบคุณทุกๆคน ที่ให้บทเรียนว่าเราได้รู้จักคนตลอดปีที่ผ่านมา และเราได้รู้จักตัวเองชัดขึ้น ว่าเราก็ทนเก่งเหมือนกันนะ ขอบคุณตัวเองสิโยม ขอบคุณคนข้างๆด้วยนะ ขอบคุณลูกๆ ขอบคุณพ่อแม่ที่เป็นแบบอย่าง ที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนฝูงสิโยม ปีใหม่แล้ว เขาพาเรามาข้ามปี ทั้งคนที่ดูถูก ทั้งคนที่ให้กำลังใจ ก็ล้วนแต่เป็นครู เป็นบทเรียน เป็นอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา เก่งมากแล้วโยม ถ้าจะไปขอของขวัญอะไรจากใครที่ไหนในช่วงปีใหม่ ก็เอาของขวัญที่ได้จากตัวเองส่องกระจกแล้วเห็นหน้าตัวเองแล้วบอกว่าขอบคุณนะ ขอบคุณที่พามาข้ามปีได้สำเร็จ และไม่รู้ว่าปีนี้ปีหน้าจะเจออะไรอีกแต่เชื่อว่า หลักสูตรจากปีนี้บทเรียนจากปีนี้จะทำให้เก่งขึ้นในปีหน้าต่อไปเพราะคิดว่าเรื่องที่จะไปเจอ ก็ไม่น่าจะใช่โครงสร้างอะไรที่มันเกินไปจากสิ่งที่เคยเจอมาที่เจอมาก็ว่าหนักหนาแล้ว เก่งมากแล้วโยมขอบคุณตัวเองนะโยมนะขอบคุณที่อยู่ข้างๆด้วย บุญ ไม่ยอมให้เราลำบากจริงๆและบาป มันก็ไม่ยอมให้เราสบายจริงๆด้วย ที่ผ่านมาหลายคนที่พยายามทำความดีเต็มที่ขยันเต็มที่แต่ทำไมก็ไม่รวยเสียที บาปที่เคยมีที่เราเคยทำไว้ มันก็ไม่ยอมให้เราสบายจริงๆนะ ก็ต้องสู้อดทนกันต่อไป ดีกว่าที่จะอดตายอดทนไว้เป็นการดี บุญก็ไม่ยอมให้เราลำบากจริงๆเราเห็นคนบางคน ทั้งๆที่เขาก็ไม่ใช่คนดีมากมายนักแต่บุญเก่าเขาดีเขาก็ยังสบายอยู่แต่เขาก็ทำความชั่วในวันนี้ตลอดปีที่ผ่านมาที่เราเห็นเขาไม่ใช่คนดี ก็เชื่อเถอะว่าเขากำลังกินบุญเก่าแต่เรากำลังกินบาปเก่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ที่ตั้งใจทำตั้งใจขยันแต่ก็ยังไม่รวยเสียที แต่ก็เชื่อว่าความดีที่ทำปีนี้ปีที่แล้วที่ผ่านมา ก็จะเป็นผลดีในอนาคตเบื้องหน้าสืบไป ขอบคุณตัวเองสิโยม อย่าที่จะกลัวคนอื่นไม่รักจนลืมรักตัวเอง ตลอดปีที่ผ่านมา ก็คงจะรักคนอื่นเสียจนบางทีก็ลืมที่จะรักตัวเองปีนี้กลับมารักตัวเองหันมามองตัวเองให้มากขึ้น ดูหัวใจตัวเองฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มากขึ้น ข้ามปีกันแล้วนะโยมนะ ขอบคุณตัวเองสิโยม ขอบคุณคนข้างๆขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกเหตุการณ์ ที่ทำให้เราเก่งขึ้นแกร่งขึ้น ปีใหม่ ก็คงเป็นปีธรรมดาปีหนึ่ง ที่เรามีเกณฑ์ชะตาชีวิตที่ไม่รู้ว่าเบื้องหน้าจะเป็นยังไง แต่ที่ผ่านมา ตั้งใจที่สุดแล้วเก่งที่สุดแล้ว ต่อไปนี้จะไม่แช่งใครอีกแล้ว สุดท้ายทุกคนก็เป็นไปตามกรรมของเขาเอง ถ้าไปแช่งเขาโกรธเขาก็เท่ากับเราก็ไปร่วมกรรมกับเขาอยู่ดี ขอบคุณตัวเองสิโยม ที่แกล้งไม่เหนื่อยเพราะกลัวคนข้างๆจะเหนื่อยกับการเหนื่อยของเราไปด้วย หลายคนที่แกล้งไม่เหนื่อยมาทั้งปีทั้งๆที่สายตัวแทบขาดแทบจะขาดใจในแต่ละวันแต่ก็แกล้งที่จะไม่เหนื่อย เพราะกลัวคนข้างๆจะเหนื่อยกับความเหนื่อยของเราไปด้วย ขอบคุณตัวเองนะโยมเอาตัวเองเป็นของขวัญปีใหม่ปีนี้เอาความเพียรของตัวเองเป็นของขวัญปีใหม่ปีนี้และเชื่อว่าปีหน้า ปีโน้นหรือปีไหนๆ อะไรๆมันก็จะดีขึ้นโดยลำดับ ขอเจริญพรปีใหม่ปีนี้ขอให้ความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทุกที่ทุกสถานขอให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรมะทั้งการงาน ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการจงเจริญแก่ท่านสาธุชน อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง เจริญพรปีใหม่ 2567